สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องมาพบกับบ่าวต๋อยกกอกครับมีอะไรนะครับตรงนี้นะครับผมอันนี้เป็น พ่อปู่นะครับ ฮะ
ปูนาโคค่ะ
ปู่นาโค ปู่นาโคนะครับผม
ปูนาโคจำลอง
อ๋อครับผมอันนี้
ทำจำลองค่ะทำจำลองเฉย
ครับ ทำทำแบบนี้ทุกปีไหมครับ
ๆไม่ค่ะ
นะ โอเค มาดูนะครับสวยนะครับหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่เก้าเสียนนะครับพี่น้อง อืม อย่างสวยเลยอย่างสวยเลยครับผม ปีนี้ทำ พ่อปู่นาโค จัดโอ้สวยนะครับสวยสดงดงามมากเลยพี่น้อง อ่าตรงนี้จะเป็นฐานนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าเก้าฐานนะพี่น้อง อืม อ่านะครับผมอ่าดูบริเวณรอบๆนะครับผมตรงนี้ทำพรุ่งนี้ค่อยไอ้นั่นนะครับอันนี้เป็นบริเวณรอบๆนะครับเป็นพระประธานนะครับตรงนู้นก็จะเป็นกองกองกฐินนะครับตรงนู้นเป็นกองกฐิน อ่า แล้วก็ แถวๆรอบๆบริเวณก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ นี่ พรุ่งนี้จะเป็นวัน วัน กฐินนะครับวันถวายกฐินอันนี้ก็เป็นรอบๆบริเวณวัดนะพี่น้อง เนี่ยสวยสดงดงามมากเลยนะครับผมมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ อ่า เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาชมอีกที่หนึ่งนะครับผมวันนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ